วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทำเนียบรัฐบาล นายเสกศักดิ์ คุณสะอาด ตัวแทนพนักงานบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือ บี ที เอส ซี ผู้ให้บริการระบบรถไฟฟ้า บี ที เอส กล่าวว่า ได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เนื่องจากพนักงานมีความกังวลว่าประเด็นที่รัฐบาลติดหนี้ บี ที เอส ประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท แต่ยังไม่มีการจ่ายหนี้และไม่มีแนวทางที่ชัดเจน จึงกังวลว่าอาจจะกระทบกับพนักงานและบริษัทในอนาคต หากต้องแบกภาระหนี้ต่อไป นายเสกศักดิ์กล่าวต่ออีกว่า ยืนยันว่าการมายื่นหนังสือในครั้งนี้ไม่ได้มาจากคำสั่งของผู้บริหาร แต่เป็นความต้องการของกลุ่มพนักงานเอง เนื่องจากที่ผ่านมากว่า สี่ ปีแล้วไม่มีการดำเนินการ และแม้ว่าจะมีการฟ้องศาลปกครอง และมีคำพิพากษาให้หน่วยงานของรัฐชำระหนี้ตามสัญญาจ้าง แต่หน่วยงานของรัฐก็ยังบ่ายเบี่ยงและประวิงเวลา โดยการอุทธรณ์คำพิพากษาต่อศาลปกครองสูงสุด และยังคงให้บริการสาธารณะอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ในการยื่นหนังสือดังกล่าวได้กำหนดให้นายกรัฐมนตรีมีแนวทางอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือจ่ายหนี้ให้กับ บี ที เอส ภายใน เจ็ด วัน หากไม่ดำเนินการก็อาจจะมีการพิจารณามาที่ทำเนียบอีกครั้ง แม้จะเป็นรัฐบาลรักษาการ และอาจจะมีการพิจารณาหยุดเดินรถ ซึ่งประชาชนได้รับความเดือดร้อนหากมีการหยุดเดินรถ แต่ขอให้ประชาชนเข้าใจถึงความจำเป็น ยืนยันว่าที่ผ่านมาพนักงานและบริษัทมีความเป็นมืออาชีพมากพอ และแม้ว่ารัฐบาลจะติดหนี้แต่ บี ที เอส ก็ยังเปิดให้บริการตามปกติ